โอ้ยอร่อยเหลือเกิน เกือบหมดแล้วครับ โอ้โห ดูซะก่อน <laughs> โอ้โห อร่อยเหลือเกินน้องบิ๊ก
Wow.
โอ้
ญี่ปุ่น
โหเนี่ยครับ ต้องกินแบบนี้นะครับราเมง
ราเมงผมก็กินเป็น
ต้องกินแบบนี้
ไม่ยอมเลย
สวัสดีครับวันนี้น้องบีน้องบิ๊กก็อยากกินราเมงนะครับ แม่ก็เลย <laughs> เอาเนี่ยครับราเมง นิชชิน นะครับ นี่ แม่ก็จัดการให้เลยนะครับ รสทงคัตสึราเมนนะครับ นี่ นะครับอ้าวน้องบีน้องบิ๊ก
ผมจะกินหมูโชว์แล้วครับ
อืม อือหือ
อร่อย
อร่อยใช่ไหมครับ
อาหารจานแม่นี่สุดยอดเลย
น่าอร่อยจังเลยนะเนี่ย
พูดอะไรก็อยากกินใช่ไหมล่ะ
น่าอร่อยจังเลยนะครับ
อู้หล่นเมื่อกี้
คนละชามใหญ่ๆเลยนะครับน้องบีกับน้องบิ๊ก
Okay. Yeah.
ดูน้องบีกินนะครับ น้องบีกินนี่น่าอร่อยมาก ฟังเสียงสิครับ <laughs> ฟังเสียงสิครับ โอ้โห
โคราบน้ำไข่นะครับ
ครับ ดูน้องบิ๊กดูน้องบิ๊กกินครับ
กินน้ำก่อนนะครับ
ครับ อร่อยไหมครับน้องบิ๊ก
อร่อย
อร่อยครับโอ้โหหมู
เป็นสัมภาษณ์
หมูคำใหญ่ๆเลย อ้าวน้องบี
หนูเข้าไปยังกับหลุมดำเลย
ก็ต้องดูดได้เหรอลูก โอ้โห เป็นไงล่ะครับ อืม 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 อร่อยมาก ดูน้องบิ๊ก เอา เป็นไงครับ
ยังพูดไม่ได้
ยังพูดไม่ได้ มาดูพี่บีกับน้องบิ๊กนะครับ เนี่ยกำลังกินกันราเมงกันนะครับ ราเมงฝีมือคุณแม่ทำเองนะครับ โอ้ย โอ้ย อร่อยเหลือเกิน เกือบหมดแล้วครับ
ของผมยังเต็มจำอยู่
โอ้โห ดูซะก่อน ราเมงแสนอร่อย เอา
เอากินเข้าไป
อืม
กินเข้าไป
โอ้โห
เรื่องความพิซซ่า
อร่อยมากครับ รสชาติมันเป็นไงบ้างเนี่ย อยากรู้จริงๆ
รสชาติมันก็จะแบบว่า
ครับ
อร่อยแต่ว่ายังไง
อร่อย
อร่อย
มันก็เผ็ดเนาะ
มีเผ็ดด้วยใช่ไหมครับ ของเด็กนะ มันไม่มีรสเผ็ดนะ
ไม่มีรสเผ็ดแต่มันยังไงก็เผ็ด
มันคงร้อนมั้งเพราะว่า
เดี๋ยวผมจะกินเข้าไปเยอะๆนะครับ
โอ้โห
พี่ก็ไม่สู้
รสชาติ
ครับ
อร่อย
โอ้โห ดูซะก่อน ดูซะก่อน อร่อยอร่อย อร่อยมาก
เผ็ด
อืม
เผ็ดมากเลย
อืม อร่อยมาก
กินเข้าไป
อืม โอ้โห อร่อยเหลือเกินน้องบิ๊ก
อร่อย กินแข่งกันไหมล่ะ ภูเขาไฟปะทะ รสชาติ <coughs> ที่ความเผ็ดนะครับ แต่ว่ายังไงก็อร่อย ทำไม จะหยุดนะครับ กลมกล่อม
นี่กินกันหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ
ของผมยังไม่หมดเลยครับ
ฮะ
ยังไม่หมดเลย
โอ้โห น้องบี น้องบิ๊ก เก่งมากเลยครับ กินกันเกลี้ยงเลย
มา
<laughs>
เหงื่อแตกเลย
โอ้ น้องบีก็เกลี้ยงเลยของน้องบิ๊กก็หมดเลยนะครับ
ผมกินแบบเหงื่อแตกเลย
เพื่อนๆลองไป หาซื้อมา ชิมดูนะครับ เนี่ยนะครับ ราเมงนะครับ
ที่ไหนก็ได้นะครับ
รสทงคัตสึราเมงนะครับ อร่อยมากครับ เนี่ยครับ ลองดูครับ
ผมจะบอกนะครับที่ไหนก็ได้หาซื้อที่ไหนก็ได้
อ้าว หาซื้อง่ายมากครับ เนี่ยเขาก็มาทำกินเองที่บ้านนะครับ โอ
ใ
้
นการทำคลิปต่อ
เป็นไงเอาไหน ซดน้ำยังไง ซดน้ำ โอ้ นี่อะครับ ต้องกินแบบนี้นะครับ ราเมง ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตามให้น้องบี
กดติดตาม
น้องบิ๊กด้วยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายเย้บ๊ายบาย